อ๋อ พี่น้ำทิพย์เป่าน้ำมนต์นะคะ แม่ ๆ จ้า
หายหายนี้มิตรพ่อดีๆเข้ามาหาเราเด้อ แล้วช่วยเราเศร้าเด้อเนี่ยอันใดก็ได้ ให้โชคให้มาเด้อเด้อมื้อนี้น่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลวงพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
แข็งแห้งขนาดพระครูอ่ะพรมน้ำมนต์พรมน้ำมนต์พรมน้ำมนต์เห็นแล้วเนี่ย พรมน้ำมนต์ให้พระครูเนี่ย พรมน้ำมนต์ให้พระครูเนี่ย
พอแล้ว
แข็ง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 
น้ำทิพย์โดนแม่เต็มๆ เออ นี่นะคะ ก็นี่เรียกว่าลำผีฟ้านะคะ แม่ๆนะคะ น่าจะ อ่า ตั้งศาลนะคะ หลวงพ่อน่าจะตั้งศาลนะคะ ก็เลย เลยเห็นพี่น้ำทิพย์มานะคะ ก็เลยให้พี่น้ำทิพย์มาเป่าน้ำมนต์นะคะ กำจัดปัดเป่านะคะ อ่า สิ่งไม่ดีนะคะ ออกไปนะคะ ให้ช้างมาเหยียบ อ่า ที่ทางให้นะคะ เอ่อ กราบนะคะ กราบ กราบนะคะ เออ โอเค สวยมากลูกสาว
พอคนนั้นเลี้ยนได้ชี้ตั้งอีหลีบัดนี้
เออ เออ นะคะ คุณแม่ก็ร่วม อ่า ทำบุญนะคะกับน้องช้างนะคะ ให้ทิปให้รางวัลนะคะ
ที่สำคัญ ให้ให้ให้ช้างโขกหัวเลยพี่สำคัญ จะได้ไม่โดนฟ้อง โอ้ยอนุโมทนาบุญนะคะ วันนี้นะคะ ช้างนะคะนำโชคนะคะ วันงานเลี้ยงนะคะศาล พ่อหลวงนะคะภักดีนะคะ ของท่านพระครูสังวรชัยคุณนะคะ มีช้างนะคะ มาลำถวาย ท่านด้วยนะคะ ลำถวายด้วยนะคะ แล้วก็ แม่นะคะ เห็นไหมคะโอ้ยน่ารักมากเลย ค่ะ วันนี้นะคะ นับว่าเป็นโชคใหญ่จริงๆนะคะ ที่ทางท่านพระครูนะคะ ได้จัด ได้เลี้ยงศาลนะคะ หลวงภักดีในวันนี้นะคะ มีช้างนะคะ มาลำถวายทางนี้หน่อยค่ะ ทางนี้หน่อย
พี่บัง พี่บัง พี่บัง
ทางนี้
พี่บัง พี่บัง
น้องชื่ออะไรคะน้อง
ไม่ใช่ ชื่อ ชื่อน้ำทิพย์ค่ะ
น้ำทิพย์
จ้า น้ำทิพย์
ชื่อพอด้วยนะคะท่านพระครูน้องชื่อน้ำทิพย์นะคะ เหมือนน้ำทิพย์มาฉลมใจให้กับชาวตำบลหนองบัว
อ่า ท่านพระครูนะคะ บูชาตะขอนะคะ ตะขอช้างนะคะ แม่ๆนะคะ
ช้างให้กับท่านพระครูนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะผู้ที่มาร่วมงานวันนี้ น้องน้ำทิพย์น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมาก
ไม่ได้อาบน้ำด้วยนะคะ แม่ๆ พระครูนะคะ อ่า ไปเรียกมานะคะ เราก็มาเลยนะคะ
คุณนะคะ กับน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะที่วันนี้นะคะได้มานะคะ ที่น่ารักอ่ะ ไม่รู้จะพูดคำไหนนะคะ น้องน่ารักมากนะคะ น้องน่ารักจริงๆนะคะ โอ้ยส่งไงเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่ออันมื้อนี้เรา เราส่งให้เนาะ แม่นบ่ค่ะ ให้พระครูได้แข็งแรงนะคะ ให้โรคโรคใดก็ให้เอาไปน้ำให้เบิดเด้อน้องน้ำทิพย์เด้อ
ขอบคุณค่ะก่อนแล้วขอบคุณค่ะ อุ๊ยลูกสาวแม่นะคะ เก่งที่สุดเลยนะคะ
ให้แล้วก็กลับไปให้อยู่บัดเนี้ย ให้เราเสาเมียเสาลาให้เราได้ไปหาผู้หาคนได้ ให้เราแข็งเราแห้ง ก็ได้ไหมแล้วบัดเนี้ยอ้าว
นี่จะเป็นศาลของอ่า หลวงภักดีนะคะแม่แม่ค่ะ ทำศาลให้ท่านใหม่นะคะ ก็เลยนะคะมีการรำนะคะ แล้วก็อ่าท่านพระครูนะคะก็ได้ไป นำพาพี่น้ำทิพย์นะคะมากราบไหว้นะคะ ท่านนะคะ
ใช้กล้องใช้กล้อง
<laughs>